ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การอยู่ร่วมกับโควิดนะคะ ตอนนี้ติดโควิดมาทั้งหมด 15 วันแล้ว ก็จะมาแชร์อาการเบื้องต้นของการเป็นโควิดนะคะ ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นคือจะเป็นไข้นะคะ แล้วก็จะมีอาการเจ็บคอ เหมือนเจ็บต่อมทอนซิลสองข้างนี้นะคะ แล้วก็ไอนิดหน่อย ไอแห้งๆ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นโควิด เพราะว่าไม่น่าติดอะค่ะ เพราะว่าไปไหนมาไหนเราใช้เจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากาก2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ใส่หน้ากาก2ชั้นแบบนี้เลย ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดนะคะ แล้วอาการคือไม่ได้บ่งบอกว่าคุณเป็นโควิด อาการจะมาออกวันที่3วันที่4ก็จะมีตื่นมาตอนเช้าเรารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแบบวันนี้กูเหนื่อย ทำไมตื่นเช้ามาวันนี้เหนื่อยวะ ก็คิดว่าอ๋อสงสัยเราร่างกายเราไม่โอเค เพราะเราป่วยอยู่ เราก็กินบำรุง กิน กินด้วยร่างกายต้องกินด้วย มันต้องการสารอาหารก็กินเข้าไปแล้วก็พักผ่อน แล้วก็มีอาการเกิดการท้องเสีย ครั้งที่1ก็อาจจะเป็นท้องเสียปกติแหละ เพราะเราอาจจะกินอาหารที่มันอ่อน กินข้าวต้มอะไรพวกเนี้ย กินอาหารนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นปกติ เพราะว่าเรากินเหลวอาจจะถ่ายเหลวก็ได้ ด้วยความเข้าใจของตัวเอง ก็ไม่ได้คิดอะไร พอเริ่มถ่ายครั้งที่2ก็เริ่มเอะใจละ เฮ้ย ทำไมกูถ่าย2รอบแล้ววะ ก็ อ่ะ แล้วก็กินยาเกลือแร่ค่ะ กินยาเกลือแร่ไปตามอาการ ก็นอน ซึ่งวันที่3วันที่4 3 4เนี่ย จมูกตื่นเช้ามาฉีดแอลกอฮอล์ เฮ้ย แอลกอฮอล์ปกติกลิ่นมันแรงอะ ทำไมวันนี้กูไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์วะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นโควิดวะ เป็นไข้นะ เป็นไข้หลายวันแล้วด้วย แล้วก็ไม่หายสักที ก็เลยไปหยิบหัวหอมมา ลองดม ได้กลิ่นหัวหอมนิดนึงปลายๆ เลยรู้สึกว่านั่นแน่ ติดแน่เลย กูติดแน่เลย กูติดโควิดแน่เลย กูติดมาจากไหนเนี่ย ติดแน่นอนเลยอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็ที่เราโรงงานโทรมาพอดีว่าเราจะต้องเข้าไปเช็คสต็อก เขาก็เลยถามอาการว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะช่วงนั้นเราจะ work from home เขาก็ถามอาการเป็นยังไงบ้าง กิ๊กอาการเป็นยังไง มีไข้หรือเปล่า ก็บอกเขาว่าช่วงนี้มีไข้พี่ ไม่รู้เป็นอะไร เหมือนเป็นไข้เลยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเช็คโควิดก่อนละกัน แล้วก่อนเข้าโรงงาน เขาก็เลยส่งไปเช็คที่โรงพยาบาล ศูนย์โรงพยาบาล ก็ไปเช็ค ตั้งแต่วันที่27 ไปเช็คตั้งแต่วันที่29 ไปเช็ค29 ได้ผล3 30 31 ได้ผลประมาณนี้ก็รอผลประมาณ2วัน แต่เรารู้อยู่แล้ว ในใจคิดอยู่แล้วว่า กูเป็นแน่ กูต้องเป็นโควิดแน่ๆเลย เราต้องเป็นแน่ๆเลย ก็เลยเริ่มมาดูแลตัวเอง เริ่มมาดูว่า เอ๊ะ เขากินอะไรกันบ้างในเบื้องต้น ก็ไปกินตามเขา ไปหามาที่จะให้ได้ตาม